สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงค่ะ เจอกับน้องไอเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องไอก็จะพามาชมรถที่น้องไอตกแต่งเรียบร้อยแล้วคันด้านข้างของน้องไอนี่เองค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เราขายดีที่สุดในเวลานี้เลยค่ะ แล้วก็น้องไอส่งมอบเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Ranger Cab XL+ Sport นั่นเองค่ะ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้ค่ะ มีให้คุณลูกค้าเลือกถึง 4 สีด้วยกันนะคะ สีขาว สีดำ สีแดง แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องไอด้วยนะคะ กดกันแล้วก็ตามกันมาเลยค่ะสำหรับคันนี้เราแต่งแบบ จัดเต็มตามโปรโมชั่นที่คุณลูกค้าอยากได้เลยนะคะ ซึ่งชุดแต่งแต่ละชุดนะคะ แต่ละคันที่น้องไอรีวิวไปนะคะ ก็จะเป็นรถที่เราส่งมอบทั้งหมดเลยนะคะ น้องไอจัดให้ตามงบประมาณการออกรถของคุณลูกค้าเลยค่ะ อยากออกรถเท่าไหร่ชุดแต่งแบบไหนจัดให้แบบนั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้เลือกติดตั้งเป็นสกู๊ปด้านหน้าเป็นทรงเตี้ยนั่นเองค่ะทำเป็น two-tone แบบนี้นะคะ2สีสีแดงตัดกับตัวสีดำนะคะ เพิ่มลูกเล่นด้านข้างเป็นตัวหนังสือ Ranger แบบนี้เป็นสติกเกอร์สีดำนั่นเองค่ะ ขนาบด้านข้างสองข้างแบบนี้ของตัวสกู๊ปด้านหน้าเลยนะคะ มาแบบนี้ด้านหน้าเลยเด่นๆสวยๆนะคะสำหรับกระจังหน้า FORD ด้านหน้าค่ะ คันนี้เลือกติดตั้งเป็นแบบตะแกรงนั่นเองนะคะ มีตัวหนังสืออะคริลิกด้านหน้าเป็นสีขาวแบบนี้ด้วยนะคะ FORD ด้านหน้าค่ะทำเป็น two-tone 2สีอีกเช่นกันนะคะ จะเป็นสีดำตัดขอบกับตัวสีแดงค่ะ ซึ่งสีแดงก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ สีดำแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เราทำสีเลยนะคะ ตัดกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ เท่ๆไปเลยสำหรับไฟตัดหมอกค่ะ ออกรถกับน้องไอไม่แถมไม่ได้นะคะ แถมให้ทุกคันเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งอัปเกรดให้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เลือกติดตั้งเป็นคิ้วล้อมีหมุดนะคะ ขนาดคิ้วล้อตัวนี้จะเป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ มีหมุดแบบนี้มาให้หมุดเป็นสีเงินนะคะ ตัวหมุดเป็นหมุดหลอกนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้เจาะตัวรถของคุณลูกค้านะคะ เก็บงานยิงซิลิโคนเรียบร้อยมากๆเลยค่ะสำหรับแม็กที่เห็นเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นแม็กคู่ตัวโรงงานมาเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นแม็กขอบ 17 นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone เลยนะคะ ฟอร์ดเราให้มาเลยนะคะสำหรับยางตัวนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างคันนี้เลือกติดตั้งเป็นสติกเกอร์สวยๆลายกราฟิกแบบนี้นะคะ ตัวสติกเกอร์เล่นเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีแดงลงตัวสุดๆเลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ เลือกติดตั้งเป็นสีดำด้านอีกเช่นกันนะคะ จับเซตคู่กันมาแบบนี้เลยนะคะ ลงตัวสุดๆเลย แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกันสาดแล้วก็ราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำนะคะ ติดตั้งให้ทุกๆคันเลยค่ะ มาแบบนี้เข้าเซตเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะคะ ไล่มาที่ด้านท้ายค่ะ มีติดตั้งเพิ่มเติมเป็น roll bar เหล็กค่ะ งานของ Outlander อีกเช่นกันนะคะสำหรับงานชิ้นนี้น้องไอติดตั้งให้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ตัวงานไม่มีปัญหาเลยค่ะ เหล็กก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็มีติดตั้งนะคะ เป็นครอบไฟท้ายแบบนี้สีดำด้านนะคะ ทั้งสองด้าน มาแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ฝาท้ายตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทำให้ตัวรถดูสวยยิ่งขึ้นนะคะเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวดาบท้ายเท่ๆเลย เข้าเซตคู่กันเลยนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาคุณลูกค้าใช้งานค่ะ แล้วก็ กันชนท้ายค่ะ ตัวกันชนท้ายนะคะ มาเข้าเซตคู่กันกับตัว roll bar เลยค่ะ เป็นงานของ Outlander อีกเช่นกันนะคะ เป็น roll bar แขนโอบด้านข้างตัวรถของคุณลูกค้าแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะสำหรับงานชิ้นนี้ เรียกได้ว่าชุดแต่งลงตัวสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จัดให้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่คุณลูกค้าเลือกนะคะสำหรับคันนี้แต่งให้รอบคันฟรีไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีแดงสวยๆคันนี้นะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังดูช่อง YouTube ของน้องไออยู่นะคะ ชอบชุดแต่งแบบไหนชอบคลิปไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้ที่น้องไอเลยค่ะ 098-1152665 นะคะ หรืออยากมาคุยรายละเอียดกันที่โชว์รูมนะคะ ก็มาเจอน้องไอได้เลยค่ะที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ น้องไออยู่ตลอดเลยค่ะ แค่โทรเข้ามานะคะ เราก็จะได้เจอกันได้คุยรายละเอียดกันนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดค่ะ แค่โอนจองผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นค่ะ น้องไอมีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถถึงที่บ้านเลยนะคะ สะดวกปลอดภัยสุดๆเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการลงคลิปในครั้งต่อๆไปของน้องไอนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ